สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เจอกับกิจอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ประจำการณสวน39เหมือนเดิม มาเปิดเตาถ่านกันนะครับ นี่ หลังจากที่มันรั่วนะ แล้วผมก็รั่วตรงข้างหน้าเนี่ย นี่นะครับ เห็นไหมมันมืด นะผมก็เลยเอาไอ้เนี่ย ท่อเนี่ยสวมตรงที่มันรั่ว นะครับ อันนี้เป็นปล่อง ระบายแรงดันระบายควันนะครับอันนี้เป็นปล่องควันหลัก ระบายแรงดันภายในเตานะครับ อันนี้ อันเก่านะครับผม ซึ่งมันมารั่วข้างหน้า อย่างที่บอกไปจากที่ผมไลฟ์สดแล้วรอบก่อนนะครับ ว่าไอ้เนี่ยมันมีปัญหาคือ ติดยากนะครับ เปลืองฟืนหน้าเตาเพราะมันอยู่ไกล นะครับ พอมามีตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ปิด นะ ทั้งสองอันไม่ได้ปิด ก็ติดง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ปิดรูข้างล่างเนี้ยดีๆนะครับ มันมีล้นออกไปจากนอกท่อนี้หน่อย จะเห็นว่ามีขี้เถ้า นี่ มีขี้เถ้านะครับ เรามาดูจุดที่เป็นขี้เถ้าเลยดีกว่ารอบนี้ผมวางฟืนตั้งนะครับ แนวตั้ง นี่เห็นไหมนี่ จะมากน้อยแค่ไหนลองขึ้นมาดู หน้าเตานี่ใช้ไม้ใหญ่นะครับ ขี้เถ้านี่จะเกิดหลังจากที่ เขา เผาถ่านจนเป็นถ่านแล้ว แล้วมีอากาศวิ่งเข้านะครับ อากาศวิ่งเข้า ทำให้ เตาเนี่ยกว่าจะดับ ก็ปกติ เตาตัวนี้1วันเขาจะดับเลยนะครับ ก็เปิดเตาได้ แต่พอดีเมื่อวานยังร้อนอยู่ ก็เลยสันนิษฐานว่าเขารั่ว นี่ เป็นขี้เถ้านะครับ ทั้งที่เป็นฟืนใหญ่ ก็เดี๋ยว ปิดรูข้างล่างตรงนี้ เดี๋ยวผมเก็บถ่านแล้วมาปิดรูข้างล่างตรงนี้ นะครับ จะใช้ดิน ผมจะเหยียบดินปิด นะครับ แล้วก็ยังเปิด สองรูเหมือนเดิม นี่เป็นขี้เถ้าแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ นี่นะครับ ฟืน ไม้เนี่ยเป็นไม้ใหม่เลย ไม้ดีนะครับ ไม้ดิบแหละ เอ้ยไม่ใช่ ไม้แห้ง แต่ว่าเป็นไม้ใหม่ ไม้ที่มันไม่ผุมันไม่ควรจะมีขี้เถ้านะครับ ถ้าใคร ทำเตา ซูเปอร์ซันหรือเตาแบบผมเนี่ย แล้ว มันเกิดขี้เถ้าขึ้นณจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ให้สันนิษฐานว่า ตรงนั้นเนี่ยมันรั่วนะครับ ตรงนั้นมันรั่ว เอางี้ก็เป็นขี้เถ้าอยู่ช่วงนี้นะครับ ช่วงรั่วคือช่วงนี้แล้วมันมีรูตรงเนี้ยออกมา ตรงเท้าของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ ถ่านก่อนนะครับ สำรวจว่ามันรั่วตรงไหน นะครับเราก็ดู รอบนี้จะอุดรูรั่วนะครับแล้วก็ เอาฟืนใหม่ใส่แล้วก็ลองเผาดู นะครับผม กาบมัน เห็นไหมล่ะดำๆ
เห็นจ้ะ มีขี้เถ้าไหมจ๊ะเนี่ย
นี่มีฝั่งนี้มันรั่ว
อ๋อจุดที่มันรั่วใช่ไหม
เดี๋ยวจะ แก้อุดที่รั่ว ว่าจะเป็นไงแล้วก็ดูข้างหน้านะ จริงๆต้องถ้าถ่านจะขายก็เอากาบออกนี้
อืม อืมต้องเอากากเปลือกไม้ออก
เอาเปลือกออก เป็นไม้ลำไยนะ
อือฮึ
นี่เอาไว้ใช้ก่อนนะ
ไม้เนื้อแข็ง
ไม้ลำไย ก็จะมีตัวมาช่วย
ตัวช่วยคือตัวนู้น ตัวนั้น
ตัวนั้น ใช่แล้ว ปกติก็แยกกาบนะ อันนี้เป็นไม้ที่มันฉีก
อืม
ไม้ที่มันฉีกเวลาเผามันเป็นถ่านแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เป็นเหมือนถ่าน
เป็นเหมือนเสี้ยน
เป็นเหมือนที่
จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีขี้เถ้าเนาะมันแทบจะไม่มีเลยแหละ
มันรั่วลอง
ปกติถ้า มันไม่รั่วคือมันไม่เป็นขี้เถ้าเลยแล้วก็จะได้ถ่าน 100%
อันนี้จะเป็นไม้ อันนี้ไม้เกาลัดนะไม้ก่อ
อืม
อันเรียกเราต้นก่อ
เนื้อแข็งเหมือนกัน
แต่ ถ้าเป็นไม้ก่อเนี่ย ถือว่าเป็นถ่านคุณภาพเยี่ยมเลย
อ่า
เป็นไม้ชั้นหนึ่งในการทำถ่านแถวอีสานนะ
อ่าฮะ จ้ะ
ภาคกลางภาคใต้ก็เป็นโกงกลาง
มาให้กำลังใจกัน
นี่เป็นลำไยเปลือกจะหนา
อืม ส่องดูตรงนี้จะไม่เห็นขี้เถ้าเนาะ เพราะว่ามันใช่จุดที่มันรั่ว
เดี๋ยวจะค้นดูก่อน ฝั่งนี้รั่วนี่เป็นขี้เถ้า
ไหนขี้เถ้าเป็นยังไง
นี่
อ๋อก็ไม่ได้เสียหายเยอะนะ เป็นขี้เถ้านิดนึง
ก็มีอยู่ฝั่งนี้ฝั่งที่มันเป็นตรงกับรูรั่ว
อืมไหนมีอีกไหม
นี่ไง
อ๋อ ก็มีนิดหน่อย
คือที่มันไม่เป็นขี้เถ้าทั้งหมดเพราะว่า มาปิดทัน
อืม
เมื่อวานรู้สึกว่าเอ้ยมันควรจะหยุดร้อนแล้วมันยังร้อนอยู่แสดงว่ามันรั่วอะไรเงี้ยก็เลยมาปิดทัน
อืม
เลยรอบนี้คือมีตะแกรงแหละแต่ว่า ตั้งทะลุตะแกรงลงไป คิดว่าตรงท้ายของปืนมันจะเหลือ เป็นท่อนอยู่ก็ไม่นะ อันนี้กรณีวางฟืนตั้งนะ แต่ถ้าวางฟืนนอนแนะนำให้วางบนตะแกรงรอง ตัวปวดมาแล้ว
ผู้ช่วย ผู้ช่วยป่วน
ก็จะได้ ทานเกรดดีๆหน่อย
อืม
ส่วนเปียกมันเอาไปบดปลูกต้นไม้ ได้
ประโยชน์ของมันคืออะไรอะจ๊ะ ที่จะไปบดทำต้นไม้ประโยชน์สำหรับต้นไม้คือธาตุสารธาตุอาหารอะไร
มันจะปรับค่าความเป็นกรดด่างในดิน
อ๋ออันนี้มันจะเป็นด่างใช่ไหม
ใช่ตัวนี้เป็นหลัก เหมือนกับ ใช้แทนแกลบดำหรือโดโลไมต์นะ
อืม
ที่ปรับสภาพดิน
อือหือ
ยัด
มีฝุ่นเยอะนะเนี่ยต้องใส่หน้ากากแล้วเนี่ย
รอบนี้มีขี้เถ้า นี่ มันจะเหลือหน่อยๆแต่นี่แตกอะก็แสดงว่า
มันย้อนแสง
ว้าย ก็งานมันเยอะก็ ไม่มีเวลาเลื่อยเป็นท่อนเล็กๆให้เรียงได้เยอะๆก็เอาลงไปเป็นท่อนนี้เลย
อืม แต่ว่ามันก็เข้าว่าคิดว่ามันน่าจะเผาไหม้ได้เร็วนะมันมีช่องอากาศเยอะ
ดูดิมันนี่ไง
ถ้ามีเวลามีเลื่อยไฟฟ้าหรือเลื่อยเครื่องนี้เนาะหั่นเป็นเล็กๆมันก็จะจัดเรียงได้
มันก็จะ
ปริมาณถ่านที่เยอะ
ใช่รอบหนึ่งก็จะเข้าได้เยอะ
ถ้าเกิดจัดแน่นๆประมาณกี่สอบปุ๋ย
ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ สอง ถุง
สองถุง
สองถุงเลยเนี่ย
อือฮึ
แต่ว่าเรา
อันนั้นจะเป็นเตาถัดไป แต่ว่างานเยอะ
อันนั้นเป็น
เลยยังไม่ถึงไหน
กำลังใช้ ภรรยาอยู่
อีกขั้น
อ่ะ
เอายัง
จ้ะ เสร็จแล้วนะครับได้รอบนี้ได้ถุงเดียว ไม่ได้ยัดฟืนแน่นมาก มาดูจุดที่รั่วกันตรงนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นรูเดิม นี่ นะครับเวลาเอาท่อสวมมันจะเหลือหน่อยนึง จุดที่เป็นขี้เถ้าก็อยู่ฝั่งนี้นี่นะครับฝั่งนี้ ครับ เพราะว่าเวลาเราสวมเนี่ย มันจะไม่สนิท ดูนะ ผมสวมแนวนี้ นี่เห็นไหม นี่นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันจะเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง รูตรงนี้ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวนั้นมันแอ่นลงไปด้วยมันเลยไม่สนิทนะครับก็เลยทำให้เกิด การไหลเวียนอากาศเข้าตรงนั้นนะครับเวลาเป็นถ่านแล้วเนี่ยเขาจะไม่ดับนะครับ อันนี้รอบนี้ทำไงเดี๋ยวผมจะเหยียบ ดินเหนียวนะครับ มาพอกเลยแล้วกันนะครับ อ่ะไปดูกัน ได้ไปแล้วครับนี่ดินเหนียวพอกเท้าไว้ นี่นะครับ ก็ ทำเป็นประมาณนี้ แล้ว เดี๋ยว เอา พอกรอบเลย เห็นไหมเดี๋ยวนะ นี่นะครับ มันก็จะ พอกรอบๆเขานี่ ตะแกรงจริงๆไม่อยากให้ติดตะแกรงนะครับเผื่อเรา ดึงขึ้นดึงลงหรือว่า ต้องการดึงเพื่อที่จะเอาเศษถ่าน ข้างล่างออกนะครับตอนนี้ เศษถ่านข้างล่างผมเพียบเลย นะแต่ว่าอุดก่อน ค่อยงัดออกแล้วกัน อุด 3-4 ด้านเนี่ยนะครับ นี่ด้านในนี่เข้าไปไง ด้านในก็มีนะครับก็ หย่อนลงไปเลย ถึงไหม จริงๆก็ใช้นิ้ว หรือไม้มากดลงก็ได้นะเดี๋ยวนะทีละด้าน ไอ้ตรงเนี้ยจะยาก จะแคบหน่อยเอาด้านข้างก่อน ด้านข้าง ครับ เป็นการ ไม่ต้องเชื่อมเพราะว่า ผมฝังดินลงไปนะ นี่ครับด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ด้วย แล้วก็เหลือด้านในนี่ ด้านในนี่เดี๋ยวเอา หาไม้ทิ่มลงไป เดี๋ยวหาไม้ทิ่มลงไปนะ ไม้ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ เอาทิ่มลงไป ให้เขาอุด รูตรงที่ มันรั่ว ให้เหลือแต่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ท่อนี้ หลักการทำไมมันดับคือความร้อนเนี่ยเขาจะขึ้นมาด้านบนนะครับนี่ ขึ้นมาด้านบนก็จะถูก ระบายออกไปด้วยท่อสองท่อนี้ ส่วนนี้เป็นท่อควันหลัก ที่ กันไม่ให้ไฟโดนกับตัวฟืนโดยตรงนะครับ หลายคนถามว่าทำไงมันก็เป็นตัว L จากท่อปล่องนี้ จะเป็นตัว L มาข้างหน้า เชื่อมตัว L ให้ทะลุนะครับทะลุกัน อย่าเชื่อมปิดกันนะ แล้วก็ เลาะมาข้างหน้าทะลุมาข้างหน้าคราวนี้ ผมแนะนำจุดระบายความดันตรงนี้ ไอ้ตัวนี้ตัดออกนะครับตัดออก ให้มันมาอยู่ชิดข้างหน้า อยู่ชิดข้างหน้านะครับ มันจะได้ไม่เปลือง เชื้อเพลิงหน้าเตานะครับลงไปอย่างน้อย ทิมหน่อย ขนาดที่มันยังเขาเรียกว่าอะไร มันยังเหลวๆอยู่ดินยังเหลวๆอยู่นะครับนี่ แล้วไงต่อให้มันทะลุข้างหน้าแล้ว ถ้าปล่องระบายแรงดันอยู่หน้าสุด นี่ฝั่งนี้เป็นปล่องจุดไฟนะครับตรงนี้ นะครับอยู่หน้าสุด เวลาเขาติดเนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง เอาถ่าน นะครับ เอาถ่านที่อยู่หน้าเตาเนี่ยเข้าไปลึกมาก นะครับ ถ้าเข้าไปลึกมากเนี่ยมันจะปิดกั้นไอเขาเรียกอะไร ช่องระบายอากาศที่มันจะมา ระบายออกตรงนี้ นะครับทำให้เขาค่อยๆติด แล้วมันจะติดช้ามากครับ ติดช้าแล้วก็เปลือง ฟืนหน้าเตา แต่ถ้าเกิดว่า เราทำไอตัวช่องระบายเนี่ยอยู่ชิดข้างหน้านะครับ แล้วก็ ทำช่องใส่ฟืนหน้าเตาให้แคบ แคบเล็ก นะครับมันจะไม่เปลืองฟืนหน้าเตามากนะครับ ไม่จำเป็นต้องยาวๆกว้างๆใหญ่ๆนะครับ ยิ่งทำให้แคบนี่ผมบีบเขาให้มีขนาด เท่าๆกับท่อไอตัว2 นิ้วครึ่ง3 นิ้วตัวนี้แหละ3 นิ้วตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้เราประหยัดฟืนหน้าเตาลงเยอะนะครับนี่ อ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผม ขอ เช็คไอตัวที่อุดเนี่ยว่า มันอุดดียังตรงข้างในนะครับ แล้วจะลองเอา ฟืนเข้านะครับรอบที่แล้วไม่ได้ยัดนะครับก็เข้าเท่าที่เข้าได้ ก็ได้มาแค่1ถุงนะ นี่ รอบนี้ก็เช่นกัน1ถุงก็ ไม่ยัดเท่าไหร่หรอกครับเนี่ย นะครับ รอบนี้ก็เช่นกันครับก็คงไม่ยัดมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาฟืนลงแล้วก็ เผานะครับ เทคนิคการเผา ซูเปอร์ซันของผมคือวันแรกเผาไล่ความชื้นนะครับไม่เร่งให้ติด วันสอง เราจะไปเร่งให้ติดจากที่มันมีรูรั่วตรงเนี้ยผมสังเกตว่าวันที่2เนี่ยผมมาเร่งเอาช่วงบ่ายโมงนะครับไปถึงตอนเย็นประมาณ4โมงกว่า4โมงเย็นเนี่ยเขาเริ่มติดแล้วนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า ไอตัว2อันนี้ทำงานได้ดีขึ้นคือใช้เวลาในการเผาไหม้ได้ไวขึ้นทำให้เตาติดไวขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในไลฟ์สดนั่นแหละว่าถ้าเกิดว่ามันมีขี้เถ้าแสดงว่ามันมีจุดที่รั่วจุดที่เลือกรั่วก็เราก็ ทำการอุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าเตาที่อุดรูรั่วแล้วมีการเบิ้ลท่อแรงดัน2อันนี้ จะทำให้ นอกจากเตาติดไวไวขึ้นแน่นอนเท่าที่ผมลองนะเตาติดไวขึ้นแน่นอน แล้วก็ เราจะได้ฟืนจะได้ถ่าน ออกมาไม่มีขี้เถ้าสวยๆเหมือนเดิมไหมนะครับ ถ้ายังเป็นขี้เถ้าอยู่ก็คงได้ หารอยรั่วแล้วก็อุดใหม่นะครับ ตอนนี้ไอตัว L ด้านล่างเริ่มผุแล้วนะครับผม ก็ เผามาระยะหนึ่งได้1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9ถุงก็ประมาณ รอบไอ้พวกนู้นนะครับจะเป็นรอบละถุงกว่าถุงครึ่ง นั่นแหละถุงก็ประมาณนะถุงกว่านิดๆนะครับก็จะได้ประมาณ4รอบ แต่ทางนี้ เนี่ยน้องชายแฟนเขาใช้อยู่ก่อนแล้วนะครับ ใช้ก่อนแล้วมาปีหนึ่ง ก็ไม่รู้เขาเผาได้เยอะแค่ไหนแล้วเขาหยุดเผาเขาให้มาผมมาเผาต่อนะครับเอามาใช้ต่อนั่นเอง โอเคส่วนเตาผม ที่เตานี้ คือ นี่นะครับยังไม่ไปไหนเลย <laughs> ก็เหลือใส่ฉนวนนะครับนี่ทำโครงมาละ แล้วก็ ใส่ฉนวน นะครับใส่ฉนวนรอบๆทำไมต้องใส่ฉนวน เพื่อให้เรา จุดติดง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เตาเราเนี่ย มีความร้อนระอุภายในเตาได้ดีขึ้นนะครับ นี่เตานี้จะติดง่ายกว่าเตานู้นนะ เพราะว่านี่แหละนี่มันอยู่ข้างหน้า หน้าสุดเลย เตานี้เป็นเตาแรกที่ผมทำนะครับ ที่ทำคลิปที่เพื่อนๆให้ความสนใจหลายๆท่านนี่นะ จะเห็นว่ามีรอยรั่วด้วยแหละนั่นนะข้างหน้านะ คงได้แก้กันนะ อ่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมเช็ค รอยรั่วอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาฟืนเข้า ขอบคุณทุกๆท่านที่ยังคงติดตามนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจหรือจะ คอมเมนต์ถาม นะครับ ปัญหาที่ เกี่ยวกับเตาซูเปอร์ซันได้นะครับผม เพราะว่าผมก็มีความรู้แค่เล็กน้อยอันไหนไม่ได้ก็จะพยายามหาความรู้มาตอบเพื่อนๆนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ